สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ช่อง IHASNOOB2009 นะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับเกมไอ้พี่ map World Tower Defense อีกแล้วนะ เล่นแล้วก็เล่นนอกรอบไปแล้วด่านนี้ แล้วผมก็มาเจอเพื่อนใหม่คือคนไทยเหมือนกันนะ แต่ไม่ได้แอดจบแรก แล้ววันนี้ผมจะมาเล่นจนด่านนี้จบ ได้หรือเปล่า อัพเกรดให้เลย ผม มีแค่ทางเดียวมาทางเดียวให้ได้นะ ก็สบายเลย สบายเลยแหละ แล้วผมก็ไม่ช่วยผมก็ช่วยนะ ผมติดอาวุธเลย ก็คือของเราคือทำให้อันนี้มัน ให้มันแบบ มี เราได้ชนะตรงนี้ ต้องจีเนียมาก่อนเลยจีเนีย มาตรงไหน ถึงนะพวกมันนะ เป็นสองตอน มันแค่เป็นเสียงทางแค่ใต้ขีดเลยครับทุกคน โอ้เหมือนเอ็มไพฟาร์มมันอยู่ที่10%เลยนะผมไปประสานนะแต่ ตั้งชื่อว่าเอ็มกันเอ็มมันน่าจะ ตอนแรกผมก็ไม่ติดแต่ว่าตอนนี้ผมไม่ติด ไม่เจอไม่เจอด่านประตูคน ตั้งตอนเสียอาวุธที ชิวๆนะทุกคนนะไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอบอสหัวกลวย ผมไม่ได้พูดคำหยาบนะแต่ว่ามัน คือกลวยนะทุกคนไม่ใช่นะ หัวจราจรอ่ะแล้วผมเรียกหัวจราจรเลย ไอ้บอสหัวจราจร ไอ้ที่ผมได้มาก็จะบอกมันก็คือของที่มันบัฟเพิ่มนะไอ้ถือว่า หายากแต่ว่ามันไม่ดี ถ้าเรียกให้เป็นของคลาสสิกนะของมัน โอ้โอ บอกไงดีอาวุธ นี่ คืออะไรเนี่ย บล็อก บล็อกบ็อกเซอร์ ผมว่าบล็อกบ็อกเซอร์นะ มาสองเนี่ยโอ้เร็วขึ้นเนี่ย โอ้แหลกแหลก โอ้เอ็มจีเพิ่ม ผมเพิ่งรู้นะว่าผมตอนที่ผมไปดูคลิปนี้ใช่ไหม ผมไม่สักผมก็เขียนชื่อคลิปตัวเองแหละ แต่ว่าผมเขียนปุ๊บ เขียนว่า World Tower Defense คนไทยมันมีที่คลิปผมคนเดียวครับทุกคน ไม่ได้โม้นะแต่ search มาแล้ว โอ้บอสซอมบี้ มันไม่ใช่มันชื่ออะไรมัน เรียกว่าซอมบี้เลย ไม่ก็ซอมบี้เลย โอ้ขึ้นชื่อความโหด มันทำให้กองกำลังยิงได้แล้วก็ ไอ้ทีนี้อาจจะจบด้วยเพราะว่าจะแพ้หรือไม่ก็ไปเรื่อยๆเลย ที่สุดแพ้เลย โอมาละ เรากำลังปิดไฟ นี่ไงหัวกลวยผมบอก ไม่ โอ้มาสอง เดี๋ยวมาเสียอาวุธ แปดคน ก็คลิปนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับ